เวลาที่มีใครสักคนพูดว่า "I was thrown off balance" ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าฉันถูกโยนออกจากความสมดุลนะคะ สำนวนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการโยนเลย Throw someone off balance มันหมายถึงทำให้ใครสักคนหนึ่งเสียสมดุล หรือเสียศูนย์ มันจะใช้แบบความหมายตรงตัวเลยก็ได้ค่ะ เช่น มีคนเดินมาชนเรา แล้วเราก็เสียสมดุลจนเซล้ม หรือจะใช้ในความหมายเสียศูนย์ในแง่ของเรื่องอารมณ์ก็ได้ค่ะ เสียศูนย์ที่หมายถึงเจอเรื่องช็อก เจอเรื่องตกใจจนเหมือนเสียศูนย์แบบไปต่อไม่เป็นทำตรงนี้นะคะ ยกตัวอย่างนะคะ The news of the accident threw her off balance อันนี้มันหมายถึงว่าข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุเนี้ยมันทำให้เธอรู้สึกเสียศูนย์ ก็คือหมายถึงมันทำให้เธอช็อกตกใจ ไม่รู้จะทำยังไงต่อดี คนที่ถูกทำให้เสียศูนย์ในประโยคนี้ก็คือคำว่า her ทีนี้พอใช้เป็น passive นะคะ มันจะเป็น be thrown off balance ก็คือรู้สึกเสียศูนย์นะคะ หรือจะใช้ในความหมายแบบตรงตัวก็ได้ว่าถูกทำให้เสียสมดุลจนเซจนล้ม ลองดูตัวอย่างกัน It's easy to be thrown off balance when faced with a tower moment. มันง่ายมากเลยที่เราจะเสียศูนย์เมื่อเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดหรือความเปลี่ยนแปลงกระทันหัน When faced with อันนี้มันแปลว่าเมื่อเจอกับเมื่อเผชิญกับ ส่วนคำว่า a tower moment ตรงนี้มันหมายถึงความเปลี่ยนแปลงกระทันหัน มันมีที่มาที่ไปจากไพ่ The Tower ในสำรับไพ่ Tarot ไพ่ใบนี้มันสื่อถึงความเปลี่ยนแปลงกระทันหัน สิ่งที่ไม่คาดคิดเหมือนมีฟ้าผ่าลงมาแล้วหอคอยก็ถล่มทันทีเลย อันนี้ก็ลองเอาไปใช้ได้นะคะคำว่า a tower moment สรุปนะคะสำนวน throw someone off balance มันหมายถึง 1. ทำให้ใครสักคนหนึ่งเสียสมดุลแบบตรงตามตัวอักษร กับความหมายที่ 2 มันหมายถึงทำให้ใครสักคนหนึ่งเสียศูนย์ ในแง่ที่ทำให้รู้สึกช็อกรู้สึกตกใจ เพราะตั้งตัวไม่ทันประมาณนี้นะคะ